การเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะกันบ้างค่ะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการมาใช้สิทธิ์ประชาชนสามารถนำตั๋วบขส. 10 ใบค่ะนำมาแลกฟรี 1 ใบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะ บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.ค่ะให้สิทธิ์ลูกค้าบขส.นำตั๋วรถโดยสารบขส. 10 ใบค่ะนำมาแลกตั๋วโดยสารฟรี 1 ใบตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดค่ะใช้สิทธิ์ที่ช่องจำหน่ายของตั๋วของบขส.ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้ค่ะและตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมสามารถนำตั๋วโดยสารตั้งแต่ 3 ใบขึ้นไปนำมาแลกเป็นคะแนนสะสมคูณ 2 ณ ช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ทั่วประเทศไทยค่ะ
สำหรับสิทธิพิเศษนี้นะครับใช้ได้เฉพาะกับรถโดยสารของบริษัทขนส่งจำกัดบขส.เท่านั้นนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ call center 1490 เรียกบขส.ตลอด 24 ชั่วโมงครับหรือที่งานการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์นะครับจดเบอร์โทรศัพท์กันไว้นะครับ 02537 8738 ในวันและเวลาราชการนะครับ